Ơ. Cho nữa, mà đi. Đi <laughs> à. <laughs> à. à, này à? à, đi <laughs> เก็บจตลง่นไปแล้วพับเกินทำผมพับพับต่ไหมไน่อยตไหมหน่อยเดี๋ยไม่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 ไปอาจะไปไม่วัดนะไปดูปลาฉลามมาว่ะเไหมนะพ่อมาเอาไหมพ่อเร็วไม่ไม่ไม่เดี๋ยวปลาไปปฉลามเอาไปพปลาฉลามที่วัดเทยวไปเฮ้ เราวๆคนจริงเดี please, pues ๋ยวพาแม่ไปดูนะเอาให้พ่อก่อนปะก็ตอนแรกแม่ไม่อยากดูไงเรา่อไม่ให้ไม่พ่อคนจริงจุ๊บตีนึม่จุ๊บตีนึ่ไม่จุ๊บตอหนึ่อคนสี่

ไหนเขาดูหน่อยนะรัส้มาตัดจอมีนันสือเป็ด้วยมาตัดจอมีรังสือเฟตด้วยได้ได้อสลังกหน่อยสลังหน่อยครับวันนี้นึงเอาเพอมานังสือเฟตนังสือเฟดวันนี้มีนังสือเป็ดมาด้วยมันตัดจอมีนังสือเป็อ่าได้ไดันสือเฟดนะัสืเนังสือเ็ต ได้แล้วเป1ดนะตจ้าระวังล่วงนะระวังล่วงนะเอยู่ตรงไปพ่อดูสายให้เขาตั้งจอก่อนอืมนไรบ้างกำลังจะนี่ตัดจอนะครับแกดูจอตัดแกดูตอนมันตัดอ่ะเดี๋ยวก็ตัดไปแล้วไหมเดี๋ยวก็กำลังจะตัดเออ

เอาไว้ไอ้มเอออย่าไปโยนของเขาเนี่ยช่างใหญ่นี่ไอ้นี่เดี๋ยวอมายู่นี่แเป็นลูกมือตัดจอโตมากเนาะ ขี่เลยมนเป็นลูกตั้งจยไอยนะไานไปโยมาดิมามาไปนก็ไดีบจอโยนมันโยนมาแล้วมาดูนี่ให้หน่อยอะไรนี่ไม่โยนหรอกเดี๋ยวทีบานหนึ่งแม่มาแล้ว่อไปมามันก็มาเต้นแรงเต้นใจนี่เลยเขี่อนดูชักชัๆก่อน มาหันมาป,ปุป๊ดใจมาปุ๊ดใจพุงนี่ได้ๆิไงจะรู้มดเนี่ยว่ามันคือมดกับเบ้าไม่ใช่มดไม่ไม่มีไอ้กี้อะไรด้วยมันขี้มดขี้มดถ้ามันคนเหยียบขี้อมอด